พี่ทอยพี่ทอยหนูได้ข่าวมาว่าไอเดียของทีมพี่จินอะ create มากอะแค่ draft แรกนะบอสยังชมเลยอยากรู้จังว่าคิดธีมอะไร
เอาน่า ขอแอบดูนิดนึง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราไม่ได้จะลอกงานซะหน่อย เพราะเราแอบมาเปลี่ยนรูปหน้าจอ ก็เลยล็อกรหัสสินะ เฮ้อ ไม่ง้อหรอก หาจากที่อื่นเอาก็ได้ ฮะ